แล้วครับวันนี้อยู่กับการ matas game นี่ครับวันนี้เราอยู่กับคุณ
คุณแลเขาไม่พูดอ่ะ
คุณก็พูดสิครับ
คุณแล้วก็พูดว่าชื่อผมชื่ออะไรแล้วผมจะ
คุณแบงค์ทีวีนั่นเองนะครับ
เออ
ขอเสียงโฮโฮโฮหน่อยครับ
โฮโฮโฮ
ไม่ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเล่น part สี่กับคุณแบงค์เนี่ยนะครับ เป็น Minecraft Survival ครับ เนื่องจาก part ก่อน
เออทำลายบ้านไป
ตึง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 เราก็ลง texture pack กันใช่
นั่นใครอ่ะจิ๊บเดอะคิลเลอร์อีกคนนึงอย่างนั้นเหรอ
ผมครับผมครับโอ้โห
ผมอยู่นี่
สวัสดีครับ
เพื่อนผมอยู่นี่ครับ เพื่อนผมอยู่นี่
ไหนเพื่อนคุณครับ
นี่ครับมาอยู่ตรง
ผมกำลังเดินอยู่ครับแป๊บนึงครับ
นะครับเขากำลังเดินอยู่เขายิ้มด้วย
นี่ไงโคนัน
แล้วคุณยังจะมีมาห่วงโคนั้นอีกนะ
นี่ไง จุ
คุณมันจะมืดแล้วนะนี่
ดูจากเพลงก็ดูเอ้าคุณก็ไปตัดไม้เลยครับ คุณแบงค์ครับ
นี่ไงเพื่อนผม
ดูหน้าคุณครับ
นี่ไงเพื่อนผมเห็นยังครับ
นี่เหรอเพื่อนคุณอ่ะ
เนี่ยดูจอผมสิครับ
เอาผมเห็น แต่ทำไมจอผมเป็นวัวครับ
<laughs>
จอผมเป็นวัวคาอะไรมา
ค่าค่าแล้วน่าจะได้เนื้อวัวมั้ง
เนี่ยเสียงอูดอูดเลย
อ่าเนื้อวัว เอ้ย เพื่อนฉันเป็น เป็น มีเนื้อเป็นวัว
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเนื้อทำไมถึงเป็นวัว
ก็ infinity ได้เลย เดี๋ยวคุณ คุณดูข้างๆผมนะ ผมจะทำอะไรให้ดู
ทำอะไรครับ
ดูข้างๆผมนะครับ ผมเสกวัวมาครับ
คุณจะเสกทำไมวัว
เพื่อนมาทางนี้เลยสิ โอ้โหบ้านเรา
เมื่อวานนี้ผมจะไปตัดไม้นะครับ
ผมว่ามัน มันจะมืดแล้วเนี่ย
ตัดไปเถอะครับ
แต่แต่ผมปรับเป็น peaceful นี่นะ หรือเปล่า เดี๋ยวขอขอเดี๋ยว
ผมไม่มีเสียงครับรอแป๊บนึงนะครับ
เออผมปรับเป็น peaceful อยู่ ยังไม่มีซอมบี้ ก็เนื่องจากเราถูก creeper บุ้ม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 แบบนั้นนะครับ
เป็นกองแท็กเลยเหรอมองไม่เห็นอะไรเลยอุตส่าห์ปรับแสงจอกันนะเนี่ย
ผมว่านะ ตั้งโลกดีไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
จะตั้งโลกดีไหม
ไม่ต้องครับตรงนี้ครับ
มันมืดแล้วนะครับ
ช่างมันเถอะครับ
งั้นผมเปิดซอมบี้แล้วนะครับ
เออไปเถอะครับ
นั่นมาแล้วครับ มันมาแล้ว นั่นไง
ตัวมันเป็นไงบ้างครับ
ก็ลำบุมปุ่ม
เราลง texture pack เราก็อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ
เต่าเป็นซอมบี้เนี่ย เต่านี่คือซอมบี้นะเนี่ย แล้ว spider เป็นตัวอะไรเนี่ยใส่หน้ากากด้วย
โอ้โห โอ้ยโอ้ยซอมบี้ทำไมเขาเป็นตัวนี้
ทำไมของผม
อ๋อคนละ texture pack อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เดี๋ยวขอต้องต้องต้องเสกเพื่อนมาก่อน
โอ้ทำไมคุณใช้เพื่อนช่วยอะครับนี่
เพื่อน แต่เพื่อนมันทำอะไรไม่ได้ อืมเพื่อนมาแล้ว เพื่อน Creep the Killer ฆ่ามันหน่อย ไม่ไม่ครับ
งงกับ texture pack มาก โอ้โห อันนี้ชาม นี่ประตู นี่เออ stick อยู่นี่
โอ้ย โอ้ย creeper
โคนันครับ โคนันครับ
creeper creeper เป็นตัวอะไรไม่รู้ โอ้โหเดี๋ยวสันหลัง
สันหลังใหญ่ไหมฮะ โอ้มีตอนด้วย ตอนสานี่ตึ๊ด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 
โอ้ creeper สามตัวเลย โอ้เออ
เดี๋ยวผมกำลังไปช่วยครับ
โอ้ย
คุณเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย Enderman ใส่หน้ากาก Enderman ใส่หน้ากาก Enderman ขอลายเซ็นหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งครับ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยซอมบี้มาไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ช่วยด้วย
แบงค์โอ้ยโอ้ย skeleton โอ้ยน่ากลัวจุงเว้ย
โอ้ซอมบี้เออ
แบงค์ดู skeleton ดิ โอ้ยลงไปทำไมแบงค์ดู skeleton ดิ
ผมไม่สามารถดูได้นะจุดนี้
โดนตุ๋ย โอ้ยโดนตุ๋ยโดนตุ๋ยจะตายแล้วโดนตุ๋ย เราต้องรีบหนีแล้วโอ้โหข้างล่างซอมบี้เต็มเลย
ตอนนี้มันก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วจนกว่ามันจะตอนเช้า
เอากินกิน โอเคโถ ผมขอขุดลงในถ้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ขุดไปสักสองบล็อก
ผ่านใหม่ดีดีไหม หาพิเศษเหมือนเดิมไม่ได้สร้างบ้านนะลงแมปแล้วรีแบบเล่นแมปอะ
ฮะ ผมว่าเอา part สี่ให้รอดกันเถอะครับ
ก็ผมจะไม่รอดเนี่ย
คุณครับคุณอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับอยู่ข้างๆบ้าน
ผมอยู่ใต้ดินครับ
แล้วอยู่ใต้ดินตรงไหน
เดี๋ยวจะเปิดดูครับว่ามีตัวไหม อือนี่สว่างสวยมาก
หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง คุณอยู่ไหน
คุณ ผมมีดาบครับไม่เป็นไรครับคุณซอมบี้
คุณอยู่ไหน <laughs> ผมถามคุณไม่ได้ถามซอมบี้ครับ คุณอยู่ไหน
ผมอยู่เนี่ยโอ้ผมเจอ Enderman ด้วยครับเออ
คุณอยู่ไหน
โอ้ยตา
คุณอยู่ไหน
ย
เออตกเลย
ผมเกิดที่บ้านเก่าครับเพราะผมตายครับ อุ้ย creeper
โอ้ยอย่าระเบิดโอ้ยธนูเฉียดหัวแล้วคุณอยู่ที่ไหนบ้านเก่า
ใช่ครับเพราะผมตายโอ้
ก็บ้านเก่าผมก็มาแล้วเนี่ยไม่เห็นเจอคุณเลย
อ๋อผมเห็นคุณนะครับคุณอยู่หน้าประตูเลยครับ
นั่น Creep the Killer อีกคนนึงนี่นะ
ผมเอง
Creep the Killer
แหม อุ้ย โอ้ยโอ้ยเข้าบ้านเก่าดีกว่า
โอ้ยเข้าบ้านก็ไปตายอีกเพราะมีลาวา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่กระดูกใครเนี่ย
อย่าอย่าจะไฟไฟบอ ไฟบอลงไปเลย เอ้ยแก่น้อยหลบเอ้ยลงลาวาเออ
แต่ชื่อแพ็คนี้อยู่
ตกลาวา รู้สึกว่าเราต้องรอตอนเช้าเราถึงจะสร้างบ้านได้นะครับ
ก็บอกแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้จะมีจะมีเออเออ
ทำไมซอมบี้คุณน่าตลกจังเลยครับ
เออเออซอมบี้เออเออเออ
เดี๋ยวเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ สี่สิบ ผมจะจะเลิกอีกแล้วจะเลิกนะครับ เพราะคลิปนี้มันสั้นหน่อย เหลืออีกห้านาทีครับ โอ้ยใครตุ๋ยใครตุ๋ย
ผมว่าไม่ต้องถามดีไหมเนี่ยถ้าเล่นขนาดนี้เนี่ย creeper ระเบิดฉันที่เอือตาย ผมว่าเอ้ย
อ้าว
มีเหล็กอยู่ในน้ำด้วยเหรอ
จูเหล็กจิก
เฮ้ย มีเหล็กอยู่ในน้ำ เพิ่งมารู้ตอนนี้นะ มีเหล็กอยู่ในน้ำ
คุณครับข้างหลังคุณครับ คุณหลบนะครับ ผมให้ให้ผมจัดการเองครับ
เออ
คุณครับคุณครับ
เออ
ตีว้าวตายตรงใครฆ่าเนี่ย
โอ้ย ดวงจันทร์นี่มันมันสวยจังเลย ดูดวงจันทร์ดิ
โอ้คนหน้าเป็นคนคนเลย แป๊บเดียวแบตเตอรี่อ้ว
ซุปเปอร์มาริโอครับ ตกน้ำ ตกน้ำ ไม่ตก
โอ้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 
ตกสิเออ
ตอนเช้ายังเนี่ย โดนยิงเอ้าโดนยิงเอ้า
ผมต้องการให้คุณมาเล่นแบตลงแมปดีไหมเนี่ย เพราะว่า
คุณลงเองเถอะครับ
คลิปคลิปนี้มันมันจะจบแล้ว
เออครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวอีกสามนาทีครับ อ่ะผมจบไปดีกว่าคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากอาจจะไม่ตลกอาจจะไม่หัวเราะนะครับ
อาจจะไม่มีความสนุก
เพราะว่าคลิปนี้มันน้อยหน่อยนะครับ
เนื่องจากเราตาย
เพราะไว้เจอใหม่ใน part หน้านะครับ
พาร์ทพิเศษ
คือ Minecraft Survival part part ที่ห้าเองนะครับ สวัสดีครับ
เออถูกลุมจะ